นะครับผมวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพามาชมในการของ ตรวจรถนะครับผมในส่วนนี้ก็มาจากบริษัท Go Inspection นะครับอันนี้ก็จะมาจากญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวนะครับเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่อันนี้ก็จะเป็นตัวแทนของ ชาติไทยของเรานั่นเองนะครับที่มาช่วยตรวจช่วยดูกันนะครับถามว่าถ้าเรามีบริษัทเข้ามาตรวจอย่างนี้นะครับดีกว่าคุณลูกค้าหาช่างข้างนอกมาตรวจกว่ายังไงนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับผม เขาก็จะมี ไฟฉายส่วนตัวนะครับที่ว่าส่องแล้วอาจจะเห็นพวกค่าสีค่าอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นพวกเครื่อง OBD พวกอะไรต่างๆที่ว่าทำการมาตรวจวัดค่าสีอะไรแล้วก็ พวกดูตามคานหน้าตาม ซอกตามมุมต่างๆนะครับผมทั้งหมดก็344จุดด้วยกันนะครับ
คือดูละเอียดมากนะคะ แล้วก็ไฟฉายของเขาเนี่ย
ใช่ครับผม
ไม่ได้ไฟฉายธรรมดา
จะพิเศษกว่าอื่นๆนิดนึงนะครับจะพิเศษกว่าไฟฉายธรรมดา
เขายิ้มเลย <laughs> เขาบอกเหมือนกันแหละคิดในใจนะคะ
<laughs>
ไปขายพิเศษขายอะไรไม่เคยได้คืนเลย
ค่ะไฟฉายพิเศษ <laughs> ค่ะ
เป็นไฟฉายพิเศษนะครับผมมาจากญี่ปุ่นเหมือนกัน
ใช่
นะครับ
คือตรงไหนมีตำหนิตรวจเจอหมดนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วก็บางทีเนี่ยเอาช่างมาดูตาเปล่าก็อาจจะยังไม่รู้ 100% นะคะ
ใช่ครับผมบางทีก็อาจจะดูพลาดก็เป็นได้นะครับแต่ว่าถ้าทางบริษัทแบบนี้คือพลาดไม่ได้ นะครับถ้าพลาดแล้วเลือกใช้
ใช่ค่ะ ใช่มาจากบริษัทอะไรนะคะคุณฟุ๊ก
นะครับ อันนี้ของ Go Inspection นะครับยังไงก็ลอง search เข้าไปในตามเว็บไซต์หรือว่าใน Google ก็ได้นะครับผมก็คือรับรองว่ามีขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับ
อันนี้ก็เป็นการตรวจด้านหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ฝากระโปรงที่เราแจ้งกันเนาะ บางทีเราดูเนี่ยก็อาจจะไม่ได้
ใช่ครับ
100% นะคะ
บางทีอาจจะดูผิดพลาดนะครับจริงถ้าบางทีแบบเดินไปเคาะไปอะไรเงี้ย ไม่ต้องเคาะนะครับเขาจะมีเครื่องตรวจวัดสีมาอยู่แล้ว นะครับ
แล้วมีอะไรการันตีคะ แล้วก็ให้ลูกค้าได้การันตีได้ว่าตรวจแล้วดีจริง
ก็คือรถมันจะไปขึ้นในเว็บไซต์แต่ว่าบางท่านอาจจะไม่ได้แบบท่องโลกอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ได้ท่องโลกอะไรก็เราจะมีเป็นเล่มที่ว่าเขาให้มานะครับแล้วที่สำคัญก็คือ
ค่ะ
เขาก็จะให้แบบ เป็นระดับดาวมานะครับผม อย่างนี้เขาก็ตรวจตรงนะครับครั้งนี้ภายในอาจจะแบบมีเปื้อนบ้างอะไรบ้างเพราะบางทีตรวจตอนที่ว่ารถยังไม่เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ต้องซีเรียสอะไรแต่ถ้ารถที่มันเข้าเงื่อนไข
ใช่ค่ะ
อันนี้เราขอข้ามขั้นตอนมาเลยนะครับเข้าเงื่อนไขเขาเรียกว่า Go TTB ที่ว่าเขา ร่วมมือกับธนาชาตินะครับอันนี้ก็จะ ได้ดาวด้านหลังเป็นสกอร์คะแนนรวมตรงนี้มานะครับอันนี้ก็คือว่า รถจะพิเศษกว่าคันอื่นๆก็คือสามารถอัพยอดจัดได้สำหรับคุณลูกค้าที่ว่าได้ยอดจัดไม่เต็มหรือว่า โดนปรับดาวอะไรพวกนี้นะครับ
คือทำยังไงถึงจะได้ใบนี้คะคุณฟุ๊ก
ก็คือรถต้องสวยจริงนะครับผมรถต้องสวยจริงนะครับ
อ่ะ นี่นะคะ เครื่องที่เขาตรวจเนี่ย
เขาก็จะมีเครื่องแบบมาตรวจ เรื่อง การทำงานของระบบต่างๆนะครับ
อ๋อ เขาให้ดูได้ ให้ดูเลขอะไรคะ เป็นเลขอะไรคะ
เป็นเลขคุณ
เป็นเลขตัวถังนะคะ ทางด้านนี้จะต้องตรง นี่นะคะ กับตัวรถ
เราก็จะเช็ค3จุด4จุดเช็คที่เลขคัสซีด้วยเลขเพจด้วย
ต้องเช็คที่เลขคัสซีและเลขเพจด้วยนะคะ บอกแล้วว่าไม่ได้เช็คตาเปล่า เลข ห้องเลขคัสซี ต้องตรงกันนะคะ ถึงจะสามารถ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ แล้วรถคันนั้นคือสวยจริง รถไม่มีการตัดต่อมาแต่อย่างใด เขาใช้เครื่องแบบนี้ตรวจกันเลยนะคะ รถคันนั้นๆ แล้วก็จะมีข้อมูลใบเซอร์ใบการันตีให้ลูกค้าด้วย
อ่า คือเราก็
ใช้เครื่องกันเลยนะ
ใช่ครับผมก็คือพอเสียบไปปุ๊บพวกเลขตัวถังเลขแผ่นเพจเลขในสำเนามันก็ต้องตรงกันให้หมด
ต้องตรงกันทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
นี่ยังไม่หมดนะ เขาดูช่วงล่างดูอะไรอีกเยอะแยะเลยนะ
ก็ดูพวกช่วงล่างดูตามในซับประตูนะครับบางทีเขาก็ต้องจะมีเนี่ยพวกแกะตามช่องตามเนี้ยนะครับแล้วเขาจะส่องเข้าไปดู
โอ้โห
นะครับ เพราะว่า
ดูข้างในเลย
ถ้าช่างบ้านๆส่วนใหญ่ก็คงไม่ได้แกะดูกันนะครับแต่เนี่ยเขาก็จะแกะดูแล้วก็ส่องไฟฉายเข้าไปดู
อันนี้ก็คือความรู้ใหม่เลยนะคะ
นะครับ
ว่าดูรถต้องดูละเอียดขนาดนี้
ใช่ครับ อ่า
ก็
บางทีเขาก็จะแกะจะแงะออกมาดูกันนะครับผมแล้วก็เขาก็จะมีวิธีแกะของเขานั่นแหละ <laughs> นะครับ
นะ ดูหมดแม้กระทั่งว่ากระจกเป็นรอยสะเก็ดหินก็ดูนะคะ
ใช่ครับเขาก็จะลงคะแนนมาหมดเลยนะครับแต่ว่าเรื่องพวกกระจกเป็นรอยแล้วพวกเนี้ยอันนั้นก็คือเรามาเปลี่ยนกันที่หลังได้ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะครับ
ได้ไม่มีปัญหานะคะ นี่เขาก็จะเอาเข้าระบบ
โอ้ ระบบไฟฟ้าปกติครับคันนี้
คันนี้ระบบไฟฟ้าปกตินะคะ เช็คให้แล้วเรียบร้อย
อ่า
ชัดเจนมาก คือให้ดูได้ทุกจุดของเราบอกแล้วกล้าการันตีนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นี่
อ่า
ไม่มีการปกปิดหมกเม็ดอย่างแน่นอน
ให้ดูกันได้ทุกซอกหมดเลยอย่างเช่นแบบ
อะไรคะ
ตามฝ้าเพดานตามอะไรเขาก็ส่องดูหมดเลยนะว่ามันเป็นรอยไปเลยหรือเปล่า
เป็นเราเราไม่ส่องนะบอกก่อน
อ่า ไม่เปิดถ้าเป็นช่างไม่เปิดดูนะถ้าเป็นช่างทั่วไปอ่ะไม่แงะออกมาดูแน่นอนนะครับ
ใช่ นี่ก็ไม่ดู
ผมก็ไม่ดู
ไม่รู้ว่าดูทำไมเอาตรง
<laughs> ผมก็ไม่ดูนะเพราะว่าผมก็ไม่เคยเปิดดูเหมือนกัน
ๆ ใช่
นะครับแต่ว่าบางทีแบบตามซอกตามอะไรมันจะผุเป็นสนิมเนี่ยเขาก็จะแจ้งหมดเลยนะครับ
เขาดูตามขนาดนี้เลยนะ
ใช่ครับ
ถ้าดูด้านล่างนี่เพื่ออะไรคะคุณฟุ๊ก
อาจจะแบบมันเป็นสนิมหรือว่ามันรอยมันซ่อมมันงัดมันแงะอะไรมาหรือเปล่าพวกเนี้ยนะครับในส่วนตัวก็คือผมก็ไม่ได้ดูขนาดนี้หรอกนะครับ
นี่ ไม่มีปกปิดอย่างแน่นอนนะคะ ตรวจมีใบเซอร์ใบการันตีให้ทุกคัน ลูกค้าดูรถไม่เป็นนี่ โอ้โห
ไม่ต้องห่วงเลยนะครับถ้าว่ามาซื้อรถกับทางเรานะครับผม
ไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวเปิดให้นิดนึงนะคะ อันนี้เราก็จะเป็นการเกาะติดสถานการณ์
ใช่ครับ <laughs> หรือว่าถ้าคุณลูกค้าแบบ เห็นคลิปรีวิวหรืออะไรเงี้ยถ้าจังหวะที่เขาเข้ามาตรวจคุณลูกค้าจะเข้ามาดูก็ได้
ได้นะคะ
เราไม่ได้ห่วงอยู่แล้วนะครับให้ดูได้เลย
แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อรถจากทาง ทางอื่นมาเนาะอยากจะตรวจก็ได้นะ
อ่า ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมก็เรื่องค่าใช้จ่ายก็คือเก็บราคาเดียวกับทางเราเลยนะครับไม่ได้ว่าบวกเพิ่มอะไรนะครับเพราะว่าทางเราก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม โหนี่เขาดูกว่าจะเสร็จแต่ละคันนี่ใช้เวลานะ
นานนานนะครับผมคันหนึ่งนาน
นานเลยอะ
ถ้าแบบสมมติตั้งกล้องไลฟ์สดกันก็ต้องมีครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะครับบางทีแบบละเอียดมากๆเลย
คันหนึ่งโอ้คันหนึ่งเนาะ ก็แสดงว่าทั้งคันแหละใช่ไหม
นะครับ ใช่ครับผมตรวจทุกจุดเลยแต่ถ้าบางอย่างบางทีที่ว่าเขาลงรายละเอียดไปก่อนอย่างเช่นแบบ ยางมันใช้ไม่ได้อะไรเงี้ยบางทีเพราะว่ารถยังไม่เรียบร้อย
อื
นะครับ
ม นี่เป็นเราเราก็ไม่เปิดดู
ก็ไม่ค่อยได้เปิดดูเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะมีตรงช่วงขอบกระบะมันจะมีรอยอาร์คแล้วก็
นะคะ
เป็นซีลกาวนะครับถ้าว่ารถกระบะที่ว่าไม่ได้ใส่แม็กไลเนอร์มันก็จะมองได้ชัดกว่า
นี่นะคะ
นะครับ
ด้านล่างก็ดูเนาะมันเป็นการดูทำไมคะด้านล่างนี้
ใช่ครับผม ก็ดูว่ามันผุหรือว่ามันตัดต่อหรือว่ารถมันชนหนักมาหรือเปล่า
อ๋อ
นะครับแล้วก็พวกหัวคัสซีมันบิดมันอะไรหรือเปล่าพวกเนี้ยนะครับ
นี่นะคะต้อง เจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยตรงแล้วก็เขามาจากที่ไหนนะเจ้าหน้าที่ของเรา
ก็คือเจ้าหน้าที่เขาก็ เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่จากญี่ปุ่นนั่นเองนะครับแล้วก็
ค่ะ
ถ้าชาวญี่ปุ่นจริงเขาก็จะคุยอยู่บนกับทางผู้บริหารอยู่ด้านบนนะครับแล้วก็จะให้ทางที่ว่าช่างที่ว่าเป็นคนไทยเหมือนเรานะครับมาตรวจเพราะว่าเราจะได้สื่อสารกันได้เข้าใจกว่า
ค่ะ
นะครับ
นี่ลูกค้านะคะที่กำลังตัดสินใจซื้อรถอยู่จะได้ ไว้ใจเนาะจะได้สบายใจในส่วนนี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับผม อ่าโอเค
ก็ตรวจกันแบบนี้จะให้ดูวิธีการตรวจละกันว่าเขาตรวจกันแบบไหน
ใช่ครับ เนี่ยเขาก็จะส่องไปดูตรงกลางกระบะเลยนะไม่ใช่ว่าดูแค่กาวขอบๆนะครับ
ไม่ได้ดูแค่ซีลกาวนะ
เขาจะดูอย่างข้างในเลยนะครับนี่ถ้าแบบจังหวะถ้าว่าเขายกกระบะยกหัวเก่งลงไม่ได้เขาก็ยกให้แล้ว
<laughs> พูดมากเดี๋ยว
<laughs>
เขายิ้มอีกแล้วนะ <laughs> เขายิ้มนี่ในใจเขามีอะไรซ่อนอยู่นะคุณฟุ๊กบอกก่อน <laughs> หัวเราะเลย เขาบอกเมื่อไหร่ไปสักทีนะคะนี่ ทุกจุดห้องเครื่องไปแล้ว
ใช่ครับ อ่า
ภายในไปแล้วนะคะ
คันหนึ่งนานนะครับ
นอน
นานนาน
อ่ะเดี๋ยวให้เขาทำ
มุดอีกแล้วนะครับอ่ะ
ต่อมุดอีกแล้วนะ
โอเคก็เดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่เขาได้ทำงานกันต่อดีกว่านะครับก็วันนี้ก็มีตรวจทั้งหมด หลายสิบคันเหมือนกันนะครับเพราะว่านี่ก็ขยับรถออกมาข้างนอกว่าด้านหน้ามีการ
ใช่ค่ะ
service อะไรกันอยู่นะครับอ่ะ
อืม
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ดีๆจากการตรวจรถนะครับผมแต่ว่าเราก็มีหลายบริษัทแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นบริษัทนี้ทั้งหมดนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับการตรวจสภาพรถในครั้งนี้นะครับผมถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ลูกค้าที่ดูรถไม่เป็นนะครับผมหรือว่าออกรถที่อื่นมานะครับถ้าไม่มั่นใจก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับผมก็วันนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับ